มาแล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตกดแชร์ก่อนสักครู่นะครับผม วันนี้นะครับตามหัวข้อคลิปเลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะพาไปดูรถเก๋ง Honda และ Toyota นะครับผ่อนเริ่มต้นเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท และ สองพันสี่ร้อย บาทต่อเดือนนะครับผม โอเค เดี๋ยวขออนุญาตแชร์นิดนึงนะครับ
อ่าครับผมอ่าใครเข้ามาแล้วก็ฝาก ทักทายสวัสดีกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ
ได้ครับเช็คภาพเช็คเสียงกันนิดนึงครับตอนนี้ภาพชัดเสียงชัดดีไหมครับ ยังไงก็ถ้าเกิดภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่งให้หน่อยนะครับผมกดหนึ่งให้วินหน่อยนะครับ โอเคมีลูกค้าท่านใดนะสนใจรถเก๋งนะผ่อนสบายๆนะครับเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทถึง สองพันสี่ร้อย บาทนะ สอบถามมาเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยววินจะพาไปดูนะครับสักครู่เดียวสักครู่เดียวนะครับ
อ่ะ
เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับ
อันนี้คุณธนทรบอกว่าสวัสดีครับน้องมาวิน
สวัสดีครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับผม โอเค ไป โอ้ ลมแรงฮะแต่แดดแดดก็แรงเช่นกันนะวันนี้นะโอเคกราบสวัสดีเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับผมวันนี้นะครับวินพามาชมรถนะครับรถเก๋งนะครับผ่อนสบายๆครับ
อ่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย บาทถึง สองพันสี่ร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าไปเดี๋ยวพาไปดูกันนะฮะ
อ่ะ ครับผม
แล้วก็อย่างที่ คำบรรยายใต้คลิปแจ้งไว้เลยนะครับผมอัลติสนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ปีสิบหกนะครับทุกคันนะครับจองในไลฟ์นะครับจองเพียงหนึ่งร้อยบาทนะครับก็มีสิทธิ์ได้รับ ชุดแต่งรอบคันฟรีเช่นกันกับ Revo ครับมีโปรพิเศษพิเศษให้เหมือนกันนะครับทุกคันเลยนะครับในร้านนะครับ
อ่ะ
ถ้าจองในไลฟ์นะครับใครหารถใช้อยู่ก็ฟรีล้อแม็กยางใหม่นะครับทุกคันนะฮะ Revo เรามีเพียบอัลติสเรามีเพียบครับเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ คันนะครับแล้วก็มีสิบคันพิเศษนะจัดโปรให้อยู่นะราคาแค่สี่สองเจ็ดใช้เงินออกรถ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ
ครับผม
ใครสนใจอยู่ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เดี๋ยววินพาไปดูนี่ก่อน อ่าเป็น City ดีกว่านะ
อ่ะเริ่มจากคันไหนดี
เริ่มจาก City เลยฮะ อันนี้เป็น Honda City นี่สีขาวตรงนี้เลยล้อแม็กสีแดงตัดกันดีมาก นะครับ
อันนี้เป็นรถซื้อเข้าหน้าร้านใช่ไหม
ใช่ครับเป็นรถของลูกค้านะครับที่นำมา turn รถเราออกไปนะครับ ดูสีรอบๆคันซะก่อนนะรถเข้ามาแบบนี้เลยนะสภาพแบบนี้เลย สีสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดิมๆนะล้อแม็กแต่งมานะครับเปลี่ยนเป็นชลบุรีนะครับภาษีหมดกรกฎาคมหกห้าคันนี้ราคาตั้งเนี่ย สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ของวินเนี่ยเป็นโปรออกรถเนี่ยใช้เงิน สี่พัน บาทคันนี้จอง สี่พัน มีส่วนลดให้ สี่หมื่น เอาไปช่วยผ่อนสิบเดือนเนี่ยคันนี้จะผ่อนอยู่เพียงแค่ สองพันสี่ร้อย บาท
อืม
ตลอดอายุอ่าไม่ใช่ตลอดอายุสัญญา สองพันสี่ร้อย บาทสิบเดือนแรกโปรช่วยผ่อนนะครับก็ยัน ปีหน้าเลยนะครับผ่อนสบายๆนะครับเป็นการช่วยเหลือกันนะครับแล้วก็
ครับผม
หน้าฝนแล้วเข้าหน้าฝนแล้วนะก็ฝนตกบ่อยช่วงนี้นะครับนี่กรุงเทพนี่มีน้ำท่วมด้วยนะฮะล่าสุดนะครับผมก็ได้กันแดดกันฝนนะได้รถเก๋งไปใช้นะผ่อนเดือนละ
อืม
สองพัน กว่าบาทเองนะครับผมเท่ากับมอเตอร์ไซค์เลยนะครับหลังจากนั้นก็เป็นค่างวดปกติครับอยู่ที่
อ่ะ
หกพัน นิดๆนะครับอยู่ที่เครดิตลูกค้าทุกท่านนะครับก็ถ้าใครหารถแบบนี้ใช้อยู่ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ Honda City ถ้าซื้อสดก็ฟรีแวตฟรีโอนครับราคา สาม หนึ่ง สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับมารับรถไปเลยนะครับเราโอนให้ฟรีนะครับฟรีแวตให้ด้วย
อ่ะเอาราคานี้ไปเลยนะจริงๆค่าใช้จ่ายมันก็มีแต่ว่าทางเราจัดการให้นะครับผม
ถูกต้องนะครับค่าโอนเนี่ยถ้าไปขนส่งก็มีค่าใช้จ่ายบ้างเล็กน้อยแล้วถ้าจ้างข้างนอกโอนนี่ก็มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับแต่ว่าของเราเนี่ยฟรีจัดอ่าฟรีแวตฟรีโอนให้นะในกรณีซื้อสดนะครับแต่ถึงจัดไฟแนนซ์นะครับเราก็ยังไม่มีค่าจัดไฟแนนซ์อยู่ดีนะครับที่อื่นเก็บ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน ของเราไม่มีนะครับมีส่วนลดให้อีกต่างหากตั้ง สี่หมื่น บาทนะครับผม นะ
อ่าไว้อ่านคอมเมนต์สักครู่หนึ่งสวัสดีพี่คุณอ่าสวัสดีพี่คุณตาครับสวัสดีพี่นริรัตน์
ประมาณ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่อาชริยะบอกว่าสนใจอัลติสครับผมสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีคุณป้าอ่าพี่นายบอกว่ารถสวยมากสวัสดีคุณสมฤทัยนะครับแล้วก็ขอดูรถกระบะด้วยอ่า
ได้ฮะ ได้ครับผมเดี๋ยววินพาไปดูเลยเดี๋ยวขอคันนี้เตรียมข้อมูลมาขออีกนิดนึงนะฮะผมก็
ได้ครับผม
คันนี้เป็น Honda City ครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับสีขาวแบบนี้หน้าเดิมๆแบบนี้นะครับหน้าใหม่เราก็มีนะแต่คันนี้อยากนำเสนอเพราะว่ามันผ่อนถูกจริงผ่อนเดือนละ
อืม
สองพันสี่ร้อย บาทนะครับได้รถเก๋งไปใช้สีขาวสวยๆแบบนี้นะครับใครหาอยู่ก็ติดต่อสอบถามเข้าเข้ามาได้หรือใครดูไม่ทันในไลฟ์นี้นะครับก็โทรหาวินได้นะครับเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านบนเลยนะครับผมก็ออกรถใช้เงิน สี่พัน บาทครับผมจบทุกอย่างนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนนี่
อืม
เมื่อกี้คุณพี่เขาบอกดูรถกระบะ นี่เลย ด้านหลังเนี่ยจะเป็นรีโวเลยเรียงเลยตั้งแต่สุดทางนี้ไปสุดด้านนู้นเลยนะครับผม รีโวเนี่ยผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละประมาณ แปดพัน บาทนะ แปดพัน บาทนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนเช่นกันนะครับรีโวจะเป็นโปรแบบนี้ครับจอง ห้าพัน มีส่วนลดให้ ห้าหมื่น นะครับ
อ่ะ
และพิเศษสุดๆนะครับสำหรับลูกค้าที่หารถกระบะใช้แล้วมองไว้ว่าเป็นรีโวนะครับผมจองในไลฟ์เนี่ยเริ่มจองแค่ร้อยเดียวพอเอาร้อยเดียวพอเลยนะครับฟรีแม็กใหม่ยางใหม่ให้นะครับไม่หักจากส่วนลดในโปรนะครับติดต่อสอบถามเข้าเข้าไปถามแอดมินได้นะครับรายละเอียดเนี่ยก็คือ ออกรถเนี่ยก็คือฟรีค่าจัดค่าโอนอยู่แล้วนะครับผมก็จองในไลฟ์ไว้ร้อยหนึ่งนะครับเพื่อล็อกสิทธิ์บอกว่าดูไลฟ์วินมาก็แคปแต่ต้องจองในไลฟ์เท่านั้นนะครับถ้า
อืม
ถ้าวินลงไปแล้วนี่คือหมดสิทธิ์นะครับผมไม่ได้แล้วนะ
อ่า ก็คือได้ตั้งหากนะได้ทั้งชุดได้ทั้งชุดแต่งแล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยก็ยังได้เพิ่มอยู่ด้วยนะ
ถูกต้องครับได้เป็นอ่ะล้อแม็กพี่ล้อแม็กถ้าเป็นรีโวเป็นล้อแม็กใช่
อ๋ออ่าเป็นอ่าเป็นล้อแม็กนะ
ใช่ครับแล้วก็ได้โปรส่วนลดเหมือนเดิมนะครับลดสูงสุด ห้าหมื่น บาทนะครับผมโอเค
ครับผม อ่าพี่ฟิวจีถามว่ามี เอฟ ดี ไหมครับ
เอฟ ดี มีครับผมมีปีศูนย์หกสีดำกับสีเทาครับพี่
อ่า
ราคา สองแสน ต้นๆเท่านั้นเองมีส่วนลดให้อีก สี่หมื่น บาทนะครับสนใจก็เดี๋ยวให้แอดมินส่งรูปให้ดูทาง inbox ได้นะครับพี่
ครับผม
อ่า กระบะก็มีประมาณนี้ครับเห็นคุณพี่ที่หากระบะอยู่เนี่ยดูรุ่นไหนอยู่ครับพี่บิ๊ก
อ่าเขาแจ้งมาแค่กระบะนะแต่ว่ายังไม่ได้แจ้งว่าเป็นตัวเตี้ยตัวสูงเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ยี่ห้ออะไรอย่างนี้นะ
อยู่ ใช่ครับของผมเนี่ยรีโวนี่มีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะเบนซินนะ ซี เอ็น จี ยันตัวท็อปเลยนะ เครื่อง สองพันแปด ตัว G ก็มีนะครับขับสี่ก็มีนะใครหาอยู่
อืมขับสี่ยังมีแล้วนะ
สอบถามมาเข้ามาได้นะครับผมอ่าประมาณนี้
ครับผม
แล้วก็อีกคันหนึ่งไฮไลท์ที่บอกว่า Toyota กับ Honda ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย นะครับผมนี่คันนี้เป็นยาริส ห้า ประตู ก่อนหน้านี้ลูกค้าผมถามหาเยอะมากเลยนะตัวนี้นะคันนี้ไมล์แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะครับรถปี สองพันสิบ นะครับราคาตั้งอยู่แค่ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับคันนี้ผ่อน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท สิบ เดือนเหมือนกันเหมือนซิตี้แต่ซิตี้ผ่อนแพงกว่าพันหนึ่งนะครับผมผ่อน
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับคันนี้เป็นเครื่อง
ครับผม
หนึ่งพันห้าร้อย ตัว J นะครับผมตัว J นะครับลูกค้าเจ้าของเก่าเนี่ยก็เอามาขายหน้าร้านเหมือนกันคันนี้นะครับ เอามาขายหน้าร้านก็มีแต่งชุดแต่งมารอบคันเลยนะครับเป็นชุดแต่ง
อ่าจริงๆก็คันนี้ก็จะเป็นรถเก่าของเราเองใช่ไหม
ใช่ครับลูกค้าซื้อไปที่เราด้วยแล้วก็มาขายที่เรานะครับผม
อ่า
ก็ตอนนี้รถเพิ่งเข้ามาให้ดูแบบสภาพสดๆเลยเหมือนมีมีแผลมาหน่อย
อ่า
นี่ครับ กันชนนี้มีจิ้มมาบ้างไม่รู้ไปจิ้มอะไรมานะครับผมแต่ว่าไม่ถึงไม่ถึงโครงสร้างนะไม่ถึงโครงสร้างหลักนะครับผม
อ่าแค่นี้เองนะ ครับผม
ก็คือตรงนี้มันแก้ไขได้อาจจะต้องเปลี่ยนหรือทำสีหรือ อันนี้ไปนะครับเดี๋ยวทีมบิวเราจัดการสวยกริ้งแน่นอนนะครับก็ผ่อนสบายๆครับได้รถเก๋งห้าประตูไปใช้เครื่องพันห้าเพียงพอแล้วต่อการใช้งานครับขับในเมืองขับออกต่างจังหวัดสบายเลยนะครับผมคันนี้ไม่ติดแก๊สด้วยนะรถน้ำมันล้วนนะครับผม
อืม
เป็นตัว J นะครับสำหรับราคาสดก็อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันรถสิบปี
ครับผม
สิบปีหน่อยๆด้วยนะครับวิ่งน้อยมากๆตกปีละไม่ถึงหมื่นโลเลยเลยนะครับผมเอลิ้นพันกันซะแล้วนะครับ
วิ่งน้อยจริงนะ อ่า
โอเคก็ประมาณนี้
อ่า ครับผมอ่าพี่จันชัยถามว่าถ้าเกิดรถไม่เกินห้าปีเนี่ยแพงมากไหมคุณวิน
รถไม่เกินห้าปีแพงมากไหม ไม่เกินห้าปีก็จะเป็นรถสักปีสิบเจ็ดเนาะ
อ่าประมาณสี่ปีสิบเจ็ด
ถ้าเป็น Vios ก็อยู่ประมาณ สามแสน กว่าบาทถ้าเป็นรถเก๋ง Eco Car เครื่องพันสองเนี่ยจะอยู่ประมาณ สามแสน กลางๆ สามแสน ต้นๆก็มี สามแสน ปลายๆก็มีครับผมคุณพี่หาแบบไหนอยู่หาแบบไหนอยู่ครับผมถ้าเกิดว่า สักอ่าเป็นยาริสอย่างเงี้ยก็มีครับราคา สี่แสน นิดๆแต่ได้รถใหม่เลยปี สิบแปด สิบเก้า อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ได้ทักมาสอบถามขอดูรูปได้นะครับพี่ตั้งงบผ่อนไว้เท่าไหร่ดูจากงบผ่อนดีไหมถ้าพี่ซื้อสดก็ เราราคาราวๆนี้อยู่ที่ สามแสน กลางๆถึง สี่แสน ประมาณนี้ครับผม
อ่า
อ่า
อ่าสวัสดีคุณพี่แพกนะคุณพี่แพกบอกว่าโหสมุทรปราการคลองขุดฝนตกหนักมากครับ อ๋อคุณพี่แพกอยู่คลองขุดเหรอครับ
แล้วครับ ตอนนี้ก็ไล่มาแล้วครับเมื่อกี้ปล่อยๆครับเกือบไม่ได้ไลฟ์แล้วเมื่อกี้นะครับ
อ่า อ่าโอเคไอ้คุณนเขาบอกว่าลาซานอากาศร้อนมากค่ะแล้วก็อ๋อนี่เขาแจ้งมาแล้วกระบะผ่อนไม่เกินหกพันครับผม
กระบะผ่อนไม่เกิน หกพัน วินขออนุญาตแนะนำเป็นหัวเดี่ยว ซี เอ็น จี นะครับเอาไว้ทำกินเลยนะตัวนี้ประหยัดทั้งเชื้อเพลิงและก็ประหยัดทั้งค่างวดด้วยนะครับผมเป็นรถปีสิบหก
ครับผม
เนาะพี่พิก
อ่ะ
สิบหก สิบหก อ่านี่เดี๋ยวไปดูกันไปดูตัวอย่าง มีตู้รู้สึก เซตนี้จะมีตู้ cargo box มา
อ่าใช่
ถ้าใครไม่ชอบเราเปลี่ยนเป็นกระบะให้ได้นะครับ
ก็คือว่าถอดคาโก้ออกนั่นแหละแล้วก็เป็นกระบะเพียวไป
ถูกต้องครับผมแต่ว่าจะเป็นหัวเดี่ยวเครื่องยนต์ สองพันเจ็ดร้อย ซีซี นะครับ
ตัว J ไหม
ตัว J ครับใช่ครับ
ตัว J นะอ่า
อ่าเป็นตัวเริ่มต้น
สวัสดีพี่โอเล่ด้วยนะครับผม
นี่ฮะก็ถ้าเกิดว่า จองในไลฟ์นี้นะครับ ถ้าดูเป็นกระบะ รีโวนะ กระบะรีโวก็ฟรีล้อแม็กยางใหม่นะครับล้อกระทะเดิมๆแบบนี้ไม่ต้องเอาไป เดี๋ยวจัดล้อแม็กยางใหม่ให้นะครับ
อืม
ราคาเนี่ย สามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทก่อนส่วนลดนะครับ ผ่อนไม่เกิน หกพัน แน่นอนนะครับผ่อนผ่อนไม่เกิน หกพัน แน่นอนรถปีอ่ะสองพันสิบเจ็ด ด้วยนะได้รถปีใหม่ด้วย
อืม
ได้เป็นรถกระบะด้วยนะครับ ค่างวดถูกอีกต่างหากนะครับผม
ก็เรียกว่าถ้าเกิดหากระบะผ่อนพันก็คันนี้ ตอบโจทย์เลยนะ
นี่สามคันนี้เลย มีให้เลือกสามคัน
อ่ามีสามคันนะครับตอนนี้
นะครับ รถมาจากที่เดียวกันนะครับ สภาพใกล้เคียงกันนะครับ ราคาเท่ากันเลยนะครับผมก็มามาก่อนได้เลือกก่อนนะครับผมตอนนี้เหลืออยู่แค่สามคันแล้วนะครับ น้องนายแทบจะเหมาหมดเลยนะร้อนนี้
อ่า <laughs> ครับผม
โอเคประมาณนี้
อันนี้อ๋อคุณพี่เขาบอกว่าออกมารับเล่มรถยนต์ให้ครับผม
อืม
แล้วก็พี่ต้าบอกมีแจ๊ส จี เค บ้างไหมครับ
แจ๊ส จี เค มีครับผมมีปี สิบหก แต่งซิ่งเลยนะล้อแม็กพวงมาลัยค้ำหลัง แล้วก็ท่อมี Defi ให้ด้วยอ่า
อ่ามีลิฟฟี่ให้ด้วยนะ
ปี สิบหก หนึ่งคัน แล้วก็มี จี เค ปี สิบเก้า อีกหนึ่งคัน ตัว V ทั้งคู่ Push Start ทั้งคู่นะครับ ถ้าเกิดราคาผ่อนเนี่ยจะอยู่ประมาณ ถ้าปี สิบหก ประมาณ แปดพัน ถ้าปี สิบเจ็ด ก็ประมาณ เก้าพัน หมื่นหนึ่งอยู่ที่อ่าปี
อ่าปีสิบเก้า
สิบเก้า โทษทีครับ
อ่า
เก้าพัน หมื่นหนึ่งอยู่ที่เครดิตลูกค้านะฮะผม
ครับผม
เดี๋ยวพาไปดูตัวอย่างสักนิดดีไหม
อ่าพี่โอปออยากได้อยากได้อีโคคาร์ค่ะอีโคโอ้โหแต่จริงๆแถวเนี้ยอีโคคาร์เราเยอะมากนะตรงนี้
โห ใช่อะ ครับผม นี่อันนี้อันนี้รถเก๋งเครื่อง สองพัน แต่ราคาเท่าอีโคคาร์
ไหนคันไหน
นี่ครับผมคันนี้เลย ขวามือของผมซ้ายมือของลูกค้า
ฟอร์ดโฟกัสนะ
ใช่ครับ Ford Focus เครื่อง สองพัน ราคาแสนเก้า แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน จัดไฟแนนซ์ได้นะผ่อนอยู่ประมาณ สามสี่พันคันนี้
อืม
สี่ สี่ห้าพันแล้วกันพูดให้แพงไว้ก่อน
ครับผม
เดี๋ยวทำให้ได้ถูกให้ลูกค้าว้าวที่หลังอ่า
อ่ะ
นะครับผม คันนี้ก็เป็น Ford Focus นะครับ เก๋งไซส์กลาง ห้า ประตูนะครับ ใครหาอยู่ก็เรามีนะ เรามีนะ
อืม
อ่า
แต่นี้อย่างอื่นก็มีนั้นอ่ะถ้าเกิดปีใหม่ก็จะเป็นพวกเซียสพวกมิลาดพวกอะไรอย่างงี้นะแอททาร์มีหมดเลยนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับอัลเมร่าเซียสอีโคคาร์นะครับ อัลเมร่าเซียส มิลาดมิลาดนะครับผม
อันนี้แอททาร์ก็มี
ใช่ครับแอททาร์ก็เป็นมิตซูสี่ประตูอีโคคาร์นะครับ ก็เป็นเก๋งไซส์เล็ก ประหยัดน้ำมันเครื่องพันสองนะครับ ใช้ในเมืองก็เรียกว่าตอบโจทย์เลยนะครับ
ครับผม
เรียกว่าตอบโจทย์กับ รถติดติดประหยัดน้ำมันแน่นอนคันนี้นะฮะ มาแล้วเมื่อกี้พี่ที่ดูแจ๊สยังอยู่ไหมเดี๋ยวพาไปดู
อ่าอ๋อแต่ว่าพี่พี่
พาไปดูแจ๊สหน่อย
ใครฮะ
พี่ที่ดูแจ๊สยังอยู่ไหมพี่พิก
อ่ะอยู่อยู่อ่ะโอเค
กดแชร์ให้ผมหน่อย เดี๋ยวผมพาไปดูแจ๊ส
ครับผม แต่พี่พี่ที่ดูกระบะจากที่ผ่อนของพันเขาบอกว่าเขาอยากได้แคปเนี่ยมันต้องผ่อนสักประมาณเท่าไหร่น้องวิน
แคปเหรอครับ แคปแคปแคปเริ่มต้นน่าจะประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน ครับพี่อยู่ที่เครดิตเลยล่าสุดผมทำไปจัดไป
อืม
สี่แสนเจ็ดหมื่น ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย เอง
ครับผม
อ่าก็อยู่ประมาณนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย ถ้าดูราคาถูกกว่านั้นดูราคา ถูกแล้วมีดาวด้วยส่วนหนึ่งก็ผ่อน หกพัน เนี่ยมันได้อยู่นะ แต่อาจจะต้องดาวหน่อยนึงสัก สองถึงสามหมื่น หรือถ้าเกิดว่าพี่อยากฟรีดาวอย่างเงี้ยก็ผ่อนสักประมาณ เจ็ดแปดพัน เนี่ยพอได้ไหมครับพี่ถ้าพอได้ก็ยินดีทำให้เลยนะถ้าแล้วถ้าเกิดหารถใช้อยู่เครดิตไม่ติดอะไรนะ
อืม
พี่จองในไลฟ์ได้เลยเดี๋ยวผมแถมล้อแม็กให้อ่าถ้าดูรีโวนะผ่อนอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ที่เครดิตอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมาว่ากันเรื่องเนื้องานนะ
อ่า ครับผม อ่าคุณทศรบอกว่าน้องวินให้บอกลูกค้าไปเลยว่าผมเนี่ยขับรถไปส่งถึงจันทบุรีมาแล้ว
<laughs> อ๋อคันนั้นใช่ไหมเครื่องเบนซินนะอ่ะใช่ครับขับไปกับพี่พิกนะรถขับดีมากรถนี้นะครับผมถึงจะเป็นเครื่องเบนซิน เครื่อง สองพันเจ็ด ติดแก๊สจริงแต่ว่าอัตราเร่งไม่ได้แย่ผมขับไปวันนั้นน่าจะร้อยกว่าโลสองร้อยได้เกือบทะลุตาดไปแล้วนะครับจากกรุงเทพจากบางนานะไปกับพี่พิกเลยไปส่งรถขับไปเองเลยนะ
อืม อ่า ครับผม อ่าเสียประมาณเท่าไหร่น้องวินคันเมื่อสักครู่นี้
เซียสราคา ขออนุญาตดูก่อนโหคันนี้จัดไฟแนนซ์อยู่แท้ๆผมจำไม่ได้ขออภัยครับลูกค้าสักครู่เดียวผมเช็คให้เลย เซียสเซียสรู้สึกจะสามแสนต้นๆ ขออนุญาตนะครับ ก็ใครที่กำลังเข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์วินด้วยนะครับเอาติดนะครับจองในไลฟ์นะครับไลฟ์นี้นะครับฟรีชุดแต่งรอบคันนะครับเลือกได้สองแบบมี S แบบ S Sport กับอีกอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวผมส่งตัวอย่างให้ดูนะถ้าจองนะแล้วก็รถกระบะรีโวเท่านั้นนะครับทุกคันจองในไลฟ์นะครับแค่ร้อยเดียวฟรีล้อแม็กยางใหม่นะครับ Suzuki Ciaz อ๋อราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ครับรถเป็นปีสิบแปด
อ่าพี่โมเมครับผมเสียจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคันนี้
สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ใช่ครับเป็นเกียร์ manual ครับสีดำมีล้อแม็กแต่งมานะครับไมล์อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น
ครับผม
ไมล์อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับผมก็จอง สี่พัน คันนี้มีส่วนลดให้อีก สี่หมื่น ราคาที่พี่ได้เน็ตๆเนี่ยคือ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท
อืม
รถปีสิบแปด สองแสนกว่าบาทครับพี่บิ๊ก นี่ไงเมื่อพี่พี่ต้นเมื่อต้นไลฟ์ถามเนาะก็นี่นะครับ
อ่า
อ่ารถปีสิบแปดไม่ถึงห้าปีดีด้วยซ้ำนะครับก็ราคาอยู่ สองแสน กลางเองถ้าหักส่วนลดหมดนะหักส่วนลดเอาไปดาวหมดนะครับ
อ่า ครับผม อ่านี่พี่ที่ของกระบะเขาให้เบอร์โทรน้องวินมาด้วยนะ
ได้ครับขอบคุณครับพี่ถ้าเกิดว่า อ่าเดี๋ยวจบไลฟ์นี้เดี๋ยววินโทรหาแล้วกันนะขออนุญาตนะครับก็ถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลแบบเร่งด่วนหรืออยากดูรูปเบื้องต้นก่อนเนี่ยคุณพี่ทัก inbox เข้าไปหาแอดมินได้เลยเดี๋ยวเขาส่งให้ดูนะครับผมเป็น
อ่า
cap เนาะโอเคขอบคุณมากครับก็ใครหารถสวยๆใช้อยู่นะแนะนำเข้ามาได้นะครับผมแล้วก็เมื่อต้นไลฟ์มีพี่ที่อยากดูอัลติสอยู่
อ่า
ไม่รู้ยังอยู่ไหม
อ่านี่แจ๊สซะหน่อยแจ๊สซะหน่อย
แจ๊สซะหน่อยมา แจ๊สแต่งแต่งเราไปไหนนะพี่บิ๊กไปเก็บงานเหรอ
คันนั้นน่าจะไปเก็บงานอยู่นะ
อ๋อไปเก็บงานนะ
อ่าตอนนี้เราเหลือปีสิบเก้าอยู่ที่อยู่ที่โชว์รูมเราอยู่ตอนนี้
โอเคมาเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับคันนี้เป็น Honda Jazz ตัว V ปี สองพันสิบเก้า ราคาขายอยู่ ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทครับผม ราคานี้มีส่วนลดให้อีกนะครับสูงสุดอีก ห้าหมื่น บาทนะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีประกันภัยนะครับค่าดำเนินการนะประมาณนี้ ไม่คันนี้เหรอ
ไม่ประมาณสองแสนหกสองแสนเจ็ดประมาณนี้นะคันนี้
ไม่ถึง พี่บิ๊กรถปีสิบเก้าไม่สองแสนไม่ไม่ใช่สองหมื่นหกอ่ะสองหมื่นหกโอเคพี่บิ๊กจำแม่นแต่ว่าพูดผิดไปนิดนึง
เอ้ยสองหมื่นสองหมื่นผมพูดผิด เออสองสองหมื่นหก อ่ะ
ไม่สองไม่สองหมื่นหกอาจจะสองแสนไปด้วยแล้วแล้วก็คันนี้พิเศษมากๆมาดูหน่อยครับพี่ไม่รู้เห็นไหม
อ่ะ อะไรฮะ เห็นเห็นเห็น
อ่า เป็น กู inspection พวกนี้นะครับเขาเป็นบริษัทของญี่ปุ่นมาตรวจโครงสร้างรถมาตรวจสภาพรถว่ารถไม่มีเขาการันตีให้ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือกอไม้นะครับตอนนี้เรากำลังไล่ไล่ตรวจรถทั้งเต็นท์อยู่อาจจะมีสัญลักษณ์นี้แทบจะทุกคันแล้ว
อ่า อ่า ครับผม
เดี๋ยวแต่ว่าคันนี้เป็นล็อตแรกๆนี่เขามาตรวจแล้วนะครับ
อ่าเขาตรวจให้จริงๆนะเราไม่ได้ปริ้นมาแปะเองนะครับอันนี้
ใช่ครับเราไม่ได้ปริ้นมาแปะเองนะครับผมก็เขามาตรวจให้จริงๆมั่นใจคุณลูกค้ามั่นใจได้เปราะหนึ่งเรามีรับประกันอยู่แล้วคันนี้เป็นปีสิบเก้าด้วยเนี่ยรับประกันเนี่ยหนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลเลยเต็มเลยนะครับเครื่องยนต์กล่อง
อืม
อี ซี ยู อี ซี เอ็ม นะครับแล้วก็เกียร์นะครับผมรับประกันเต็มผ่อนเริ่มต้นประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่น ถ้าเกิดเอาส่วนลดไปดาวหมดเลยน่าจะอยู่ราวๆนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดใช้เป็นโปรช่วยผ่อนก็สิบเดือนแรกอาจจะผ่อนอยู่สักประมาณ
อ่ะ
หกพัน ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็ประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งประมาณนี้นะครับฟรีดาวได้นะจัดได้เต็มนะคันนี้นะครับ
อ่า ครับผม อาจจะถือว่าเอาจริงนะถ้าใครหาอยู่รีบเลยนะครับเพราะว่ามือหนึ่งยังหายากนะนะพูดตรงๆนะ
ใช่ครับ จี เค ก็มือหนึ่งไม่ไม่มีผลิตผลิตแล้วนะครับก็จะเป็น
อ่ะ
City Hatchback แทนนะครับเครื่องพันเทอร์โบนะครับใครหาอยู่ก็
ครับผม
คันนี้สวยเดิมไม่น้อยปีใหม่ครบ ครบเลยนะครับราคาแค่ ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะส่วนอีกคันหนึ่งปีสิบหกเนี่ยที่เป็นที่บอกเป็นรถแต่งมาเนี่ยก็ถ้าเกิดอยากดูก็รบกวนฝาก ไอ ดี ไลน์ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยเดี๋ยววินโทรหาแล้วก็เดี๋ยวส่งรูปไปดูพอดีมีรูปในแคตตาล็อกแล้วแต่ว่ารถตัวตัวรถไม่อยู่ให้ดูที่ร้านวันนี้
อืม อ่าแต่จริงๆก็อ่าเครื่องเดิมแต่ว่าเขาแต่งนู่นแต่งนี่มาเพิ่มประมาณนั้นนะ
นะ ใช่ผมไม่ขับกลับมาเองพวงมาลัยนาดี้
ครับผม
ข้างหลังนี่มีราวแขวนแขวนผ้าด้วย
มีมีมี อ่าคุณทศสอบบอกว่าเอาติสเนี่ยราคาโปรนี้แถมชุดแต่งหรือว่าเปล่าครับผม
จัดให้ครับผมบอสบอกว่าให้ทุกคัน
อืม
นะครับผมให้ทุกคันนะครับจอดเรียงกันเลยครับเอาติดผมมี ตั้งแต่ปีรู้สึกจะสองพันสิบ สองพันสิบเอ็ดเลยนะครับยันเนี่ยปีสองพันสิบหกถึงสองพันสิบแปดก็ยังมีนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ชอบสี
อ่า ครับผม
บอล สีบอลล็อตเดสจะมีราคาสี่สองเจ็ดก็คือออกรถใช้เงินพันเดียวราคาเหลือสี่สองเจ็ดนะครับฟรีประกันฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับผม
อ่าเรียกว่าเราคัดมาให้แล้วสิบคันนะ
ก็ ใช่ครับผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ เจ็ดพัน ได้อยู่นะครับ เจ็ดพัน เจ็ดแปดพัน ประมาณนี้นะครับผมตลอดอายุสัญญานะ
อืม
ถ้าอยากได้เป็นโปรช่วยผ่อนก็อาจจะดูอีกแบบหนึ่งแต่คันนี้เป็นรถพิเศษที่เราลดราคาแบบดั้มลงมาเลยปกติเราจะตั้งอยู่
อืม
สี่เจ็ดเจ็ด สี่แปดเจ็ด สี่เก้าเจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด แล้วแต่รถแล้วแต่สภาพเรียกใหม่
อ่า จากห้าศูนย์เจ็ดก็มีนะเหลือสี่สองเจ็ดเองนะ
ใช่ครับผมก็ใครหาอยู่มีให้เลือกก่อนสิบคัน
ครับผม
รีบเข้ามานะครับติดต่อเข้ามาแล้วก็เหมือนเดิมถ้าจองในไลฟ์ก็ชุดแต่งรอบคัน นะครับ
อ๋อคือสิบคันนี้ก็เข้าร่วมด้วยนะกับที่จองสดไลฟ์หนึ่งอ่ะร้อยหนึ่งใช่ไหมในไลฟ์
มูลค่าเนี่ย ใช่ครับร้อยหนึ่งก่อนก็พอยังไม่ต้องเอาเยอะเดี๋ยวมาเอาส่วนลดเพิ่มอีกเก้าร้อยเนี่ยค่อยจอง
อ่ะ ครับผม
ค่อยจองเพิ่มอีกเก้าร้อยเดี๋ยวคุยรายละเอียดกันก่อนนะครับผมก็ถ้าจองในไลฟ์ก็ได้เลยชุดแต่งรอบคันถ้าซื้อข้างนอกเนี่ยผมเคยขายให้ลูกค้าเนี่ยหมื่นหมื่นหน่อยๆได้เลยนะหมื่นหนึ่งสองหมื่นสามเลยนะอยู่ที่ไลน์
อืม ชุดแต่งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมชุดแต่งรอบคันเนี่ยอยู่ที่อยู่ที่ลายที่เลือกด้วยนะครับ
อ่ะ
ประมาณนี้
ครับผม
บอสแถมให้ฟรีๆนะครับขอแค่จองมาในไลฟ์ก็พอนะครับผม
อ่าพี่นันบอกอย่าดูอัลติสนี่พี่นันสนใจอัลติสจริงๆใช่ไหมถ้าเกิดสนใจเนี่ยผมมีอ่าน้องวินบอกเลยมีอะไรบ้าง
มีโปรให้ครับพี่สำหรับสิบคันเนี่ยผมจะมีอ่าโน้ตอยู่สิบคัน จะเป็นสีนี้หน้าโฉมนี้แบบนี้นะครับ ราคาเนี่ยจองพันหนึ่งราคาจะเหลือแค่สี่สองเจ็ดจากสี่เจ็ดเจ็ด สี่แปดเจ็ด สี่เก้าเจ็ด ห้าศูนย์เจ็ดไปยันห้าศูนย์เจ็ดเลยนะครับราคาจะเหลือแค่สี่สองเจ็ดนะโฉมนี้แบบนี้ปีนี้เป็นปีสิบหกปลายปีกุญแจ push start ล้อแม็กสี two-tone แล้วนะครับผมช่องแอร์เป็นแบบวงกลมแล้วเป็นช่องแบบกลมๆนะ
อ่ะ ครับผม
กุญแจเป็น keyless เปิดรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจกดกุญแจไขนะครับผมก็จะเป็นโฉมนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทต่อเดือนนะครับพี่ฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีประกันภัยนะครับแล้วก็จองในไลฟ์เนี่ยเริ่มต้นจองร้อยเดียวพอผมแถมชุดแต่งให้รอบคัน
ครับผม อืม อ่า
อ่าถ้าเกิดไม่ชอบสีบรอนซ์เนี่ยผมมีสี navy blue ให้ดูไปไปดูกัน
อ่ะ
พี่บิ๊กคันนั้นถ่ายรูปแล้วใช่ไหมพี่
เรียบร้อยครับ
โอเคแจ๋วเลยมา นี่ฮะถ้าเกิดว่าไม่ชอบสี บรอนซ์ผมมีคันนี้แต่คันนี้รู้สึกจะไม่ร่วมโปรสี่สองเจ็ดนะแต่จอง
อ่ะ
ห้าพัน มีส่วนลดให้ ห้าหมื่น
ครับผม
เมื่อกี้จองพันเดียวได้สี่สองเจ็ดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูราคานิดนึงนะฮะ
อ่าคุณน็อตคุณน็อตอ้ามานะครับผม
คุณน็อตเหรอครับ
ครับผม อ่ะเดี๋ยวระหว่างระหว่างน้องวินหาราคานี่พี่จะจะรู้ครับผม เอฟ ดี เราจะมีคันนี้อยู่นะแล้วก็สีดำอีกคันหนึ่งนะครับ
ใช่ครับสีดำรู้สึกจะไปเก็บงานอยู่เนาะ
อ่าใช่
คันนี้เป็นปีศูนย์หก ไมล์สองแสนเก้า ราคา สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
ครับผม
สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท เอฟ ดี ตัวนี้เขาเรียกว่าโฉมนางฟ้านะครับไฟท้ายยังเป็นกลมอยู่นะครับรู้สึกว่าจะเปลี่ยนเป็น
อ่า
หกเหลี่ยมหรือแปดเหลี่ยมนะตอน อ่าตอนสัก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ขึ้นไปอันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าประมาณไหนตัวนี้เป็นไฟท้ายกลม
ครับผม
หล่อนะหล่อเลยนะ
อืม
ถ้าเกิดใคร บี้หาอยู่ลองเข้ามาดูได้อยากดูรูปเพิ่มเติมทักไปบอกแอดมินผมได้เดี๋ยวเขาส่งรูปให้ดูนะครับทุกซอกทุกมุมเลยนะครับผมคันนี้เป็นรถบ้านลูกค้ามา turn แลกรถกับเราไปนะครับผม
ครับ
ทะเบียนสี่สี่หนึ่งสองนี่หัวนี้ เพิ่งออกไปด้วยนะป้ายนี้หนึ่งสองใช่ไหมงวดที่แล้ว
หนึ่งสองใช่ไหม
หนึ่งสอง เหลือสี่สี่นะสี่สี่น่ามางวดหน้านะคันนี้
ครับผม อ๋อคุณน้องบอกว่าหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมอะไรไม่รู้นะ
โอเคคันนี้นะครับ หกเหลี่ยมครับโอเคขอโทษครับ โอเคผมเจอแล้วนะครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะ สองพันสิบเจ็ด ก็คือตรงโฉมเขาแหละนะครับไอ้คันเมื่อกี้ที่ผมพาดูคือมันผลิตช่วงปลายปีเปลี่ยนโฉมมาพอดีคันนี้ก็ตรงปีเขาเป็นเครื่อง
อ่า
พันหกร้อย ตัว G นะครับปี สองพันสิบเจ็ด ราคา ห้าแสนเจ็ดพัน บาท
ครับผม
ห้าแสนเจ็ดพัน บาทนะครับล้อแม็กก็เป็น two-tone เหมือนกันหมดเลยนะเครื่อง พันหกร้อย G มีไฟ Daytime Running Light Running Light นะโอ้โหพูดเร็วไปนิดนึง
ครับ
ลิ้นพันกัน ไม่แสนเจ็ด สีไม่ซ้ำใครแน่นอน
อ่าแล้วก็สีเดิมจากโรงงานด้วยนะ
อ่า ใช่ครับ พี่บูน ผ่อนคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันเก้าพัน
ครับผม
ได้อยู่นะครับ เก้าพัน นะครับก็เช่นกันนะคันนี้ สีแปลกๆอย่างนี้นะเราก็มีชุดแต่งให้นะแล้วก็ทำสีให้เลยนะถ้าจองในไลฟ์นะครับชุดแต่ง
อ่าได้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเฉพาะแต่สีบอลอย่างเดียวนะครับผม
ถูกต้องครับได้ทุกคันที่เป็นอัลติสนะครับผมโฉมนี้โฉมนี้ปี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับได้หมดเลยนะครับจองในไลฟ์ข้างๆกันก็มีสีบรอนซ์อีกคันหนึ่ง
อืม
อัลติสเรามีเพียบเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยสอบถามทิ้งเบอร์ไว้ได้เลยนะครับทิ้งเบอร์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยววินโทรกลับไปให้รายละเอียดนะครับเดี๋ยวคัดรถสวยๆให้มีเยอะมีเยอะเลยอัลติสนะครับ
ครับผม อ่า อ่าพี่สมยศบอกว่าขอดูรีโวสี่ประตูอ๋อโอเค อ๋อพี่สมยศครับอ๋อรถพี่สมยศเองคันนี้ผมจำได้
<laughs> อ๋อคุณพี่มามาจองมาจัดไว้แล้วนี่นี่จอดตรงนี้คือรอปล่อยแล้วเนี่ย
อ่ะเรียบร้อย รอปล่อยแล้วอ่ะพี่สมยศจะมาวันไหนนัดน้องปาร์คไว้หรือยังครับ
อ่ะ อ่ารอปล่อยแล้วเนี่ย คันนี้รู้สึกจะเปลี่ยนโฉมมาให้ด้วย
อ่า
อ่าหน้าหน้าเราหล่อแบบนี้
แปลงแปลงโฉมหน้ามาใช่ไหม่
อา โอเคประมาณนี้แล้วก็ อีกสักคันหนึ่งแล้วกันพี่บิ๊กก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวแล้วอีกสักคันหนึ่งคันนี้เป็น
ครับผม
Mazda สอง Sky Active ตัวนี้เป็นตัว Standard นะครับปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับราคาอยู่ สี่หนึ่งเจ็ด คันนี้ผมทำให้เนี่ยตลอดอายุสัญญาผ่อนราคา สี่แสน นะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะตลอดอายุสัญญาผมทำให้ผ่อน หกพันห้าร้อย บาทได้ต่อเดือน
โอ้โหผ่อนผ่อนถูกมากหกพันห้าร้อยบาท
ถูกต้องฟรีราคานี้พี่ไม่ต้องจ่ายค่าอะไรเพิ่มแล้วจองมา ห้าพัน พอนะไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับแล้วผมมีโปรช่วยผ่อนให้อีก หนึ่งหมื่น บาทด้วยได้ห้าเดือน
อ่า
คือห้าเดือนแรกพี่ผ่อนอยู่เดือนละ สี่พันห้าร้อย หลังจากนั้นผ่อน หกพันห้าร้อย ตลอดอายุสัญญา
อืมจริงๆแค่หกพันห้าตลอดสัญญาก็ก็ถือว่าถูกแล้วนะ
อ่า ใช่ครับแต่ผมมีโปรช่วยผ่อนให้อีกห้าเดือนเดือนละ
อืม
สองพัน นะครับผมได้อีกเดือนละ สองพัน ก็ผ่อนอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ตลอดอายุสัญญาคันนี้รถสวยโครงสร้างเดิมนะครับแต่ว่ามีตำหนิมาบ้างเล็กน้อยนะครับนี่ก็ให้ดูก่อนเลยนี่มีรอย
ครับผม อ่า
ขูดมาตรงนี้บุบเล็กน้อยนะครับแต่ไม่มีโดนถึงโครงสร้างแน่นอนนะครับ
ครับผม อืม ธรรมดานะรถมือสองก็ต้องมีอย่างนี้บ้างนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคันไหนโดนเยอะโดนอะไรเราแจ้งหมดอยู่แล้วนะไม่ต้องกลัว
ใช่ครับ แจ้งหมดครับผม ก็นี่มีใบเก็บงานเรียบร้อยเดี๋ยวรอ ส่งไปทำสีนะครับทำสีเก็บรายละเอียดเก็บ
อ่าครับผม
detail ก็เห็นลูกค้าถามหามาค่อนข้างเยอะ คันนี้เนี่ย หักส่วนลดไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดใช้โปรจอง ห้าพัน ลด ห้าหมื่น
ครับ
แล้วเอาส่วนลดไปดาวหมดเลยเนี่ย คันนี้นี่ชิดทุนนะพี่บิ๊ก
อ่ะ
รู้สึกจะชิดทุนนะครับผม
ชิดทุนเลยนะ
บอสบอกอยากลองอยากลองขายหน่อยถูกๆนะครับผมก็ใครหามาด้าสองอยู่นะครับปีสิบเก้า
อ่ะ ครับ
ไมล์ เจ็ดหมื่น กว่าโลนะครับผม ผ่อน หกพันห้าร้อย นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ
อืม
เบอร์วินเลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ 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 ครับ
อ่า
อ่ารับสายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับผม
ใช่ครับแต่บางทีก็หลับบ้างนะครับผม
ครับผมอ่ะดึกๆก็ไม่ค่อยรับนะบางทีนะ
โอเค ครับผม
อ่ะพี่สุยศอ๋อพี่สุยศมารับพรุ่งนี้นะครับผม
โอเค ยินดีด้วยครับ พี่ได้รถสวยๆ ดีๆ ไปใช้แบบนี้นะครับผมก็
อืม
สำหรับก่อนจากลาไปนะครับ ก็โปรเดือนนี้นะโค้งเรียกว่าจะสุดท้ายนะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ แล้วเหลือประมาณ
แทบแทบจะสุดท้ายจริงๆแล้วนะ
สิบเอ็ดวันใช่ครับ สัปดาห์นี้นะเสาร์อาทิตย์ยังได้อยู่นะ ถึงกลางสัปดาห์หน้ายังได้อยู่นะครับผมก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ จอง ห้าพัน ลด ห้าหมื่น นะครับฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการเช่นเคยนะครับผมก็ใครหารถสวยๆไว้ใช้อยู่ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับหรืออยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงที่ร้านก็ยินดีเลยนะครับ ถ้ามาไม่ถูกทักไลน์วินมาได้นะครับ เบอร์ที่ขึ้นไว้เลยนะครับ เดี๋ยววินส่ง location ให้ครับผมก็ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แดด